สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอังคารค่ะ วันที่ 2 ของสัปดาห์นะคะ แล้วก็เป็นวันที่ 23 มกราคม วันที่ 23 ของปี 2567 แล้วนะคะ ไม่กี่วันก็จะหมดเดือนมกราคม เป็นเดือนแรกของปีนี้แล้วนะ ใครอยากทำอะไรนะคะ รีบลงมือทำเนาะ เห็นไหมผ่านไปแป๊บๆ เดี๋ยวก็จะผ่านเดือนมกราคมไปแล้วนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกัน อ๋อแล้วก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเนาะ อาจจะเป็นบางจังหวัดเนาะนะคะ ที่อุณหภูมิจะลดลง จะกลับมาหนาวอีกไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าเนาะ บางที่ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงไปไหนขนาดนั้นนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของเขามาแล้วค่ะ เขาบอกว่าคุณมีตัวเลือก โอ้ คุณมี choice มีตัวเลือกนะคะ ถ้าเขาเดินตามคุณเนี่ย เขาจะต้องเสียทุกอย่างไปจริงๆหรือเปล่านะ เขาก็แค่อยากจะให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เขาจะเชื่อใจคุณนะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่มีคำตอบอะไรให้คุณเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันเนาะ อันนี้เขาบอกว่า โอ้ยคุณทำให้เขาเจ็บอะ แต่เขาคิดว่าเขาทนได้ไม่เป็นไร ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะ เขาคิดถึงคุณนะ คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า โอ้ตอนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เขาจะมอมคุณนะ ถ้าเจอกันนะเขาจะมอมคุณนะคะเราดูเลข15 15ขึ้นมาตรงกันเลยนะ มาดูอันนี้อีก อันนี้เขาจะบอกว่าอะไรนะคะ วันนี้จะสับสนอีกไหมนะ เขาบอกเขา รู้สึกแย่นะคะ ที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาอยากจะบอกความจริงกับคุณ มีความจริงอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอก เขากลัวเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเขา action อะไรตอนนี้มันจะสายไปไหม มันจะช้าไปไหม เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขารู้สึกว่าคุณไม่เคยแคร์เขาเลย อารมณ์น้อยใจ แต่ก็เพราะอีโก้นั่นแหละ เขาปล่อยให้อีโก้เนี่ยนะคะ มันมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ การที่ได้อยู่ห่างจากคุณน่ะนะคะ มันทำให้เขาเห็นอะไรชัดมากขึ้น เขาเป็นคนทำให้เรื่องดีๆหลายๆอย่างในชีวิตของเขาเนี่ย มันแย่ลงเพราะตัวเขาเองแหละนะ อันนี้ล่ะ เอาออกมา2อันเลยอ่ะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาทำให้คุณน่ะผิดหวังนะคะ เขายังมีความหวังอยู่นะว่าคุณกับเขาจะหาทางออกร่วมกันได้ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขาพยายามที่จะเข้าใจตัวเขาเองให้มากกว่านี้นะคะ โอ้โห ดวงตาของคุณนี่ช่างมีเสน่ห์ล้นเหลือนะ เขาว่างั้นนะ คุณเป็นคนที่สวยมากๆ สวยทั้งกาย สวยทั้งใจเลยนะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ โอ้โห energy ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน Amazing มากๆเลยนะคะ เขารู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ รู้สึกอบอุ่นแหละเนาะ อันนี้ล่ะเขาบอกว่า เขาขอบคุณนะคะ ที่คุณสอนให้เขาได้รู้จักยินดีกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เวลาที่เขาเห็นดอกไม้เขาก็จะคิดถึงคุณทุกครั้งเลยนะ โรแมนติกอยู่นะคะ คุณคือคนเดียวที่จัดการให้เขาสงบลงได้นะคะ เขารู้สึก ถึงความรักของคุณที่ส่งถึงเขานะคะ มันเหมือนกระแสไฟฟ้าเลย Me and you power couple พลังรักแห่งสองเรานะ เขาได้เห็นถึงภูมิปัญญาข้างในของคุณนะคะ มันช่างมีเสน่ห์ดึงดูดล้นเหลือนะ เขาขอบคุณนะคะที่อดทนอยู่กับเขานะ I love you โอ้ย อันนี้มาตรงๆนะ มาดูอันนี้อีกว่าอันนี้จะสับสนไหม อยากบอกอะไรอีกคะ แต่ไม่กล้าติดต่อ อ้าว <coughs> ดูเธอเปลี่ยนไป ที่เขาบอกว่าคุณมี choice มีตัวเลือกหรือเปล่า เธอเซ็กซี่มากรู้ไหม เขาถึง คลั่งไคล้คุณนะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ เธอไม่ผิด ผิดไปแล้ว อย่าทิ้งกันไปได้ไหมนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ หลับฝันดีนะ อ๋อ เขายังไม่ได้นอน แล้วก็เธอคือคู่แท้ โอ้ วันนี้ไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่นะคะ ข้อความที่ออกมาเนาะ เพราะบางวันเขาก็สับสนมากเลยนะคะ จับต้นชนปลายไม่ถูก เรามาดู Oracle กัน <coughs> วันนี้เราจะดูอันนี้ ดู Angel นะคะ Angel บอก Passion เขายังไม่หมด Passion กับคุณนะ Codependency การที่ยึดติดกับอะไรมากเกินไป มันก็มีผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ Chemistry โอ้ คุณกับเขาเนี่ยจริงๆนะ มันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากันเลยอะนะคะ Energy ของคุณกับเขาเนี่ยมันช่างรุนแรงเหลือเกินประมาณนั้นอะนะคะ ข้อความของเขาที่ส่งถึงคุณวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวัน แล้วก็ มาร่วมเขาดาวกันไปตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ